สวัสดีค่ะ บีโมจิจาก Lollipop Crochet ค่ะ วันนี้เรามาดูหัวข้อการถักลาย X บนห่วงหลังกันนะคะ งานที่ได้ก็จะออกมา 2 รูปแบบ แบบแรกนะคะ มันจะเป็นคลื่นแบบนี้ นะคะ ก็เป็นการถักแบบไปแล้วก็พลิกกลับงานแล้วก็ถักนะคะ กับอีกแบบหนึ่งจะไม่มีการ พลิกกลับงานนะคะ ก็ถักไปเรื่อยๆเลย แบบนี้มันก็จะได้เป็นริ้วเป็นเส้นแบบนี้นะคะ สวยงามไปคนละแบบ ก็เรามาดูวิธีทำกัน ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่าห่วงหลังคืออะไรอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็จะดูจากตรงนี้ ลายถักโครเชต์ใช่ไหมคะ เวลาเราดูจากด้านบน เราจะเห็นว่า มันเป็นรูป ไหมพรมเป็นรูปตัว V ใช่ไหมคะ แบบนี้ ก็จะเกิดจากเส้นไหมสองเส้นตรงนี้ ก็ ห่วงที่อยู่ ฝั่งเรานะคะ เราก็จะเรียกว่าห่วงหน้า นะคะ ส่วนห่วงที่อยู่ด้านหลัง นะ ที่มันไกลเราออกไป เราก็จะเรียกว่าห่วงหลัง เพราะฉะนั้นการถักลาย X บนห่วงหลังก็คือการถักบน เข้าใต้ห่วง ที่อยู่ ไกลจากตัวเราไปนะคะ มาลองทำกันดูเนาะ ห่วงหลังใช่ไหมคะ เราก็แทง โอ้เข็มใหญ่ไปแป๊บนึงนะคะ ขออภัย ก็แทงลงไปที่ห่วงหลังได้เลย แล้วก็ถัก X โอเค แทงลง พันไหม ดึงขึ้น แล้วก็พันไหม ดึงผ่านสองห่วง นะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะได้เป็นริ้ว แบบนี้สวยงามนะคะ กับอีกแบบนึง ส่วนแบบนี้ มันจะเป็นการถักแบบไปกลับใช่ไหมคะ เวลาเราดูด้านนี้ ทางนี้มันก็จะเป็นห่วงหน้าใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นห่วงหลัง แต่ว่าเวลาเราจะเริ่มถักใช่ไหมคะ เราก็โซ่หนึ่งก่อน ถูกไหม ก็กลับงานใช่ไหมคะ ทีนี้ อย่างที่บอกนะคะว่าห่วงหน้าหมายถึงห่วงที่อยู่ใกล้ฝั่งเรา เพราะฉะนั้นห่วงหน้าก็คือห่วงนี้ นะคะ ส่วนห่วงด้านหลัง ตรงนี้ก็คือห่วงหลัง การถัก X บนห่วงหลัง ในรูปแบบนี้ก็คือการเกี่ยวลงไปตรงห่วงที่อยู่ไกลตัวเรา แบบนี้นะคะ ก็เหมือนกันแทงพันไหม นะคะ พันไหมดึงผ่านสองห่วง ทำไปเรื่อยๆแบบนี้ นะ ได้ริ้วสวยงาม ลายนี้เหมาะทำผ้าพันคอหรือหมวกนะคะก็จะมีความยืดหยุ่น สวยงามเป็นริ้ว สวยไปคนละแบบ ลองทำดูนะคะ crochet ใครๆก็ทำได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ